มาแล้วทุกคน มาขอหวยกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้เลขอะไร ขอโชคขอลาภครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายบางกุ้งนะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาขอโชคกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ งวดก่อนที่จะหยุดไปเนี่ยคือเลขเข้าที่นี่ด้วยนะครับ ก็เลยทิ้งไปเพราะงวดต่อมาเลขไม่ได้เข้านะครับ ก็เลยเราก็ไม่ได้มา นี่ก็คือห่างไกลจากที่พวกเราอยู่พอสมควรนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เลยแวะนะครับ ที่จะมาขอโชคกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตรงนี้ แล้วก็องค์หญิงเจ้าหญิงมนเทียนมนทาทิพย์นะครับ ก็วันนี้ก็เรามาขอโชคให้แล้วนะก็เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรไปฝากผู้ชมทุกท่านทางบ้านนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ของพวกเราก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยละกันเนาะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปขอโชคกันนะครับ ไปครับ เมื่อกี้เรามาไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ลองดูเพราะว่าเรามาครั้งนั้นครั้งแรกเหมือนกันเลขเข้าใช่ป่ะเลขเข้าเลยนะทุกคนเรามา
หนึ่งงวดนะครับนี่เราเป็นที่หนึ่ง
โอ้เหี่ยวหมดแล้วเดี๋ยวลองจุดธูปเลขมงคลขอดูทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไหว้ปู่โสมก่อนเนาะขอโชคขอลาภ
กล่าวปู่นะครับบอกกล่าวปู่ขอโชคขอลาภนะ9ดอกเนาะ9ยัง
9ดอกนะครับ ทุกคน
4
9พอดี
พอดีอ่ะ
อ่ะเขาบอกให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะ
ตั้งโมสามจบก่อนนะครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธโลกาโสทยะ
พุทธราโพโสทยะ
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 พุทธราโพโสทยะสาธุสาธุบุญใดทรัพย์ใด
บุญใดทรัพย์ใด
ที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาไว้แล้วนั้นข้าพเจ้าขอเบิกมาใช้เพื่อต่อยอดในการสร้างบุญกุศลต่อไปสาธุขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านขอให้
เราทั้งสองช่องเนาะไปคนใหม่กับคนสองเลขก็มีโอกาสได้มาขอโชคขอลาภมาปู่โสมอีกครั้งหนึ่งขอให้ปู่โสมบันดาลให้บันดาลทรัพย์ให้ FC ที่เราติดตามเขาดูเรานั้นได้รับโชคนะได้รับเงิน
สาธุ
ไปทำบุญ
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวขอให้เป็นขอเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์
เนาะก็ทุกคนที่รับชมพวกเราก็สามารถที่เบิกทรัพย์
พร้อมกัน
แล้วก็เบิกทรัพย์จากปู่โสมตรงนี้ไปนะครับก็ของใครของมันเนาะ
ผมเบิกให้ไม่ได้นะครับ
สาธุสาธุขอให้เป็นเลขเอาไปซื้อหวยแล้วกันเนาะ สาธุสาธุอันนี้ไว้ไหนได้
ด้วยท่านในผ่านทั้งหมดนะเดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวที่จุดธูปมงคล
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปเลขมงคลนะครับทุกคนในเลขธูป อันนี้เราเอาธูปมาเองนะทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเอาอันไหนจะแม่น
ก็จะเผลอจับปิงปองในนี้เพราะเราจะตัดสินใจว่าจะจับปองข้างในเราจะเผลอเข้าเห็นใน
เดี๋ยวเราไปจับปิงปองข้างในชุดหนึ่ง
ข้างในข้างในจับข้างในจับข้างใน
เอาปิงปองข้างในชุดหนึ่งแล้วก็เอาเลขธูปมงคลตรงนี้ชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ สาธุสาธุเอาไว้ตรงนี้นะ
ข้างหน้าเลย
โอเคสาธุ เดี๋ยวเราไป ขอจับ
ขอปู่ข้างในขอปู่ข้างในนะครับ
ปิงปองข้างในดูทุกคนไปดู ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปส่องที่องค์ปู่ก่อนนะแล้วในองค์ปู่มีเลขหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาทุกครั้งก็มีเหมือนกันแต่จะเข้าไม่เข้าในอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ก็มีนะทุกคนนะครับ ด้านในนี้จะเป็น ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับก็ ปู่ก็จะตามมาดเนาะก็คือน่าจะดุๆหน่อยนะทุกคน ลองดูดิมีเลขตรงไหนกันบ้างทุกคน แต่ตรงแขนเนี่ยเลขมันก็ชัดอยู่ตลอดเลยนะ เนี่ยตรงแขนปู่เนี่ยทุกคนเลขนี้ เห็นเป็นเลขอะไร921ใช่ไหมเลขเดิมนี่แหละ ก็ยังชอบอยู่นะ92ใช่ไหม
92หรือ62นะ
92 62นี่เราก็จะส่องอันอื่นๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูก่อนเนาะรอเลขธูปมงคลนะทุกคน
จับปิงปองข้างในเลยครับ เดี๋ยวจะจับปิงปองข้างในครับ
จับปิงปองเหรอ เอาปิงปองใช่ไหม
ข้างในเลย ให้ที่มงคลนะครับจับปิงปองข้างในของปู่นะครับ
ในเมื่อส่องเลขของปู่ไม่ค่อยได้ใช่ไหมไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เอาอันนี้หรือจะเอาอันนี้
ทำไมมันมืด
เมื่อช่างมัน
อ๋อเดี๋ยวปรับเองอ่ะ
เอานะ
เอาเลยเอาเลย
สาธุสาธุปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับขอเบิกทรัพย์เบิกโชคของแต่ละคนเนาะก็ขอให้ทุกคนที่มี โชคมีดวงเนาะมันหนุนนำให้เราเอาเลขนี้ไปฝาก FC ทางบ้านเด้อสาธุสาธุ คนก่อนไหม จับอะไร
จับมาเลยเพราะมัน
มันเยอะมากเลย
เราเก็บไปด้วยนะเพราะว่ามันไปที่อยู่แล้ว จับมาเรียงไปเลย
สอง
2นะครับเลข2
สอง ไม่เห็นอะแต่ชอบเป็นเลขสอง
เห็นก็เอาไหม
9
9นะครับ เป็น9แล้วนะครับ
8
298
ก็เลี้ยงไม่ได้เนาะ ตัน
ที่จะใส่มือพี่แล้วก็ถ่ายเนี่ย 298เลขที่ได้วันนี้นะครับ
298เห็นไหม ทุกคนได้เลขนี้เนาะ สาธุ ปู่โสมจะให้โชคให้ลาภไหมเนาะวันนี้ งวดนี้ก็ขอให้เป็นเลขเป็นดวงให้กับ FC ทางบ้านนะครับ298เนี่ย29อีกแล้ว เมื่อกี้ไงตรงกับแขนนะ
แขน
เฮ้ยจำได้ไหมวันนั้นก็มาก็29นี่แหละ เออทำไมมันโดนแต่29 29ตลอดเวลาเหมือนกันเนาะ จับทีไรก็ได้29ตลอดทุกคน เราพาทุกคนมาขอโชคเนาะหวังว่า FC ทางบ้านจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ เบิกโชคเบิกลาภจากปู่โสม นี่ก็มีคนน่าจะมาสงกรานต์ปู่ปะ
ใช่
ดูเหมือนแป้งเต็มตัวเลย เออ แป้งขาวเต็มเลยนะทุกคน ตกใจดูดิ ไม่รู้ห้องช่องนู้นอะ มีอะไรแวบๆวะ
อ๋อ
เออตกใจหมดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอเลขธูปเลยไหม เออ ปู่ เผื่อใครเห็นเลขบนหน้าปู่ไงเฮ้ย ตรงคางอ่ะ
สอง
มัน26เหรอ
เออมันสอง
เฮ้ยเอสไม่ใช่มึงดูในกล้องนี้
15เปล่า
นี่ตรงแก้มเป็นเลข7เลขแก้มเป็นเลข7
75
เออตรงปากเป็น5เนาะ
เออ75เนาะ
เออ
ที่ได้เห็นเป็น15ไง
เฮ้ย15ก็ได้
เออนะ
15 75
75ใช่
เอาเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชัดกว่า ถ้าเผื่อบางคนชอบไงชอบเอาที่เลขที่ขึ้นจากปู่
ถ้าใครเห็นและชอบแล้วก็ศรัทธาปู่ก็ลองนำเอาเลขที่บนองค์ปู่
แต่เลขมันขึ้นเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคนเห็นไหมมันเป็นเลข15หรือ75เลยเนาะ เผื่อบางคนชอบเลขแบบนี้ไง ก็ใครก็ต้องไปแปะทองอะ ดูดิมองมันเป็นเลขเลย เป็นเลข 5 จริงๆ
เลข 5 จริง
เออ ถ้าเผื่อใครเห็นเป็นเลขก็เอานะทุกคน เพราะใครชื่นชอบอะไรเงี้ย บางคนก็จะชอบแบบองค์แบบองค์ บางคนก็จะชอบเลขธูป บางคนก็จะชอบเลขปิงปองเพราะมันชัดอะไรอย่างเงี้ย ของผิดถูกไม่ว่ากัน แต่ขอให้เลขชัดอะไรอย่างเงี้ย โอเคท่านผู้ชมเนี่ยชัดเนาะ เอ้ย แต่จริงๆมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยชัดนะ แต่ในกล้องเนี่ยชัดอะ
กล้องในกล้อง
เออ ชัดเป็นเลข 75 เลย เห็นปะ
แล้วก็ทุกคนก็ใช้บุญใครบุญมันนะ เบิกบุญจากปู่ไปใช้นะ จาก
ใช่ใช่ เมื่อกี้คาถาเขาก็บอกให้เบิกบุญแต่ละคนไปนะ ใครที่ขอก็ขอให้ได้สมหวัง ใครก็ขอให้ได้รับโชคกับปู่ไปแล้วกันเนาะ โอเค ทุกคนไป เดี๋ยวเราไปข้างนอกดีกว่านะครับ เราก็มาขอโชคให้กับ FC ทางบ้านนะครับ ก็หวังว่าเลขที่เราได้เห็นไปจะทำให้ทุกคนได้รับโชคเนาะ จริงๆอากาศมันร้อนนะทุกคน มันอบอ้าว มันเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็มาขอโชคกับปู่โสม เดี๋ยวเราไปรอดูเลขธูปด้านหน้านะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ไปรอดูกัน 112
เป็นเลขที่ต้องตี เลขที่ต้อง เลขข้างล่างสองแน่ๆ 12 แล้วนะ
อ่ะ ทุกคน เลขธูปมงคลออกหมดแล้ว
นะครับ
เลขจะเป็นเลขนี้ทุกคนนะ
12 หรือ 112 ป่ะ
112 หรือว่า 12 ก็ได้นะ
12 ก็ได้นะ
เออ เพราะว่ามันเลข 1 มันเหมือนมันต่อกันอะ เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็น อาจจะเป็น 32 เปล่า
อ๋อ 12 นั่นแหละ ไม่ใช่เลข หางมันเป็นนั่นไง เนี่ย ขีด
เอาจริงๆมันเหมือน 32 เหมือนกันนะ หัวมันติ๊กจิกมาสองรอบอะ
มันเป็นไง ท้ายเลข 1 ไง ถ้าใครเห็นเป็นไงก็เห็นแต่ว่า 12 อะยืนพื้นนะ อาจจะเป็น 12 หรือก็ 112 ก็ติดไปแล้วกันเนาะ
พี่เอสลองดูนะ ดูมองดีๆนะ มันเหมือนเลข 3 เหมือนกันนะ จากบนลงมาปุ๊บ แล้วตรงหัวตรงนั้นก็เหมือนหางเลข 3 ป่ะ มันเป็นหัวจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน มันก็เหมือนเลข 3 1 112
112 หรือ
12 32 ใช่ป่ะ 12 12 112 32
ปู่ให้มาแล้วนะปู่ให้มาแล้ว12อาจจะไปได้ผลนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่อันนี้ยิ่งมันก็มอง แต่ถ้าบอกว่าถ้าเป็นหางเลขหนึ่งตรงนั้นนะแล้วมันจะต่อมาตรงเลขสองเพื่ออะไรอ่ะ มันมีต่อลงมาอีกนิดนึงเห็นปะ
ใช่มีต่อลง
เออ มันก็เลยแบบตีค่อนข้างลำบากท่านผู้ชมเห็นมันจะมีอย่างเงี้ยอ่ะตีแล้วกันทุกคนถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้เนาะก็ขอให้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
บ้าง
เนาะแต่ว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น12 112เนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันนะครับ
ขอให้ปู่ให้โชค
ใช่ขอให้ปู่ให้ทรัพย์ให้โชคให้ลาภเนาะให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปสรุปเลขให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะว่ามีเลขอะไรบ้างทุกคนไปครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับผู้ชมนี่สรุปเลขให้ฟังแล้วกันนะครับ เลขที่ได้นะครับ เมื่อกี้มีเลขปิงปองตรงนี้เป็น293ใช่เพชร293เอ้ย2 298เลขปิงปองก็เป็นเลข298นะครับ และตรงแขนปู่ก็เป็น 26 หรือว่า 92 ส่วนเลขธูปมงคลเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองตีมาแล้วกันเนาะเป็นเลขอะไร แต่คาดการณ์ว่าเป็น 12 นะ 12 112 นะครับก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับพวกเราวันนี้ผมคนส่องเลขกับบอกเอกคนใหม่นะครับ ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะหวังว่าทุกคนได้รับโชค 3 ตัวตรงกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว ยังไงก็อย่าลืมเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ สาธุขอโชคขอลาภปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ สร้างชื่อที่นี่นะปู่เนาะสาธุสาธุ ท่านผู้ชมอย่าลืมบนหน้าปู่นะทุกคน บนหน้าปู่ก็เป็นเลขนะทุกคน อย่าลืมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูไปแล้วครับ